ตัวผมน่าจะมี M4 อยู่นะ M4 ศัตรูอะ
เฮ้ยเหลือ2 นาที
ทันทัน
ไปดีกว่า
อันไปเก็บ M4 ในตัวแบงค์แล้วก็ไปเลย
เออเก็บ M4 ตัวผมอะ
ไม่มีโอ้โหตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีงั้นอยู่ที่ตัวมันอะดิ
เจ็บใจไปดิสัตว์นั่น
เกือบหวานเจี๊ยบแล้วพี่
ของพี่เบนไม่เป็นไรนะ
มันก็ เออนั่นแหละ ที่มันก็สายแคมป์ไอ้เหี้ย เจอราชินีกูเข้าไป
<laughs>
<laughs>
โอ้ทำไงอ่ะ
M4 มัน M4 มัน
M4 M4 M4
โอโนโอโนโอโน
ทิ้งเหล็กไปทิ้งเหล็กไปทิ้งเหล็กไป
เรียกไปทิ้งทิ้ง
เออ ใส่มาใส่มา
ได้อีกเอาอีก เอาโบโลเอาไว้นี่นะ
ไม่เออไว้นี่เลย
เอาโบโล่เอาไว้นี่นะ